สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกับนกมีดหมอนะคะ วันนี้ก็มีมีดของหลวงพ่อเดิม มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกกันเลยนะคะ ทุกท่าน เล่มแรกนี้ก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ด้ามรวมฝักนะคะ จะมีความยาวอยู่ที่9 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ ด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่9 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะรัดด้วยหวายนะคะหวายติดคู่ตัวมาเลยนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรามารับชมด้านในกันเลยนะคะ นี่นะคะนี่ก็จะเป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ จะอยู่ที่5 นิ้วนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่5 นิ้วนะคะ นะคะทุกท่าน เป็นลายนาคเกี้ยวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอักขระคาถาของหลวงพ่อท่าน ลงไว้นะคะ ที่ใบมีดนะคะ นี่ก็เป็นคาถาพระพุทธเจ้าค่ะทุกท่าน นี่ก็จะมีผ้าปิดตาแล้วก็เป็นลายนาคเกี้ยวนะคะเล่มนี้ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ความยาวเฉพาะใบก็5 นิ้วเนาะ อยู่ที่5 นิ้วด้ามรวมฝักก็อยู่ที่9 นิ้วนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ เก่าเก็บมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้จะเป็นมีดของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะคะ อันนี้ก็ด้ามไม้ฝักไม้เช่นเดียวกันนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่7 นิ้วครึ่งนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่7 นิ้วครึ่งนะคะ นะคะทุกท่าน เป็นมีดของหลวงพ่อลุ่งนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในกันเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบมีดนานะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ มีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ท่านก็จะลงตะกรุดไว้ที่สันมีดนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ใบมีดจะเป็นทรงอ้วนๆ ทรง เรียวนะคะเรียวสวยนะคะ ทุกท่าน ใบมีดหนานะคะ ความยาวเฉพาะใบมีดจะอยู่ที่4 นิ้วนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดมีใจรักและใจศรัทธามีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน เพราะท่านก็จะลงตะกรุดไว้ที่สันมีดนะคะ นี่นะคะ มีดมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน สุดท้ายนี้นกมีดหมอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดแชร์กดติดตามให้นกมีดหมอนะคะ ไว้พบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ